ผู้ชายดีๆหาได้ที่ไหน เอาจริงๆแล้วก็คือคนดีๆนั่นแหละนะครับก็จะไปหาได้ที่ไหน บางคนก็บอกเอาไปหาเอาในแอปแล้วกันแล้วก็ไปนั่งดูรูปเอานะครับแล้วก็ดูโปรไฟล์ที่เขาเขียนไว้ อันนั้นคุณก็เห็นรูปแล้วก็โปรไฟล์จริงหรือปลอมอะไรก็ไม่รู้ จริงๆแล้วมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะเขาเรียกว่า human are social ดังนั้นวิธีการหาเนี่ยก็คือการต้องไปหาในสังคมต่างๆ อย่างแรกคุณจะต้อง list กิจกรรมที่คุณชื่นชอบขึ้นมาก่อน บางคนก็บอกว่าตัวเองชอบกีฬา extreme นะครับ จะไปปีนเขา จะไปเล่น kitesurf จะไปเล่นไอ้บอร์ดอะไรนะ เดี๋ยวนี้เขาขี่อยู่ใน IG อะไรแบบเนี้ยนะฮะ หรือว่าไปตามพวกไอ้เล่นเคเบิลในพวก extreme ไป บางคนชอบสายศิลปะ มันก็ไปเรียนพวกศิลปะบำบัดไปเรียนปั้นหม้อปั้นไห painting วาดรูปอะไรแบบนั้นกันไป บางคนชอบสายแบบออกกำลังนิดหน่อยสมัยนี้เยอะนะครับเมืองเปิดแล้วนะครับก็ไปเลือกไปไอ้พวกชมรมพวกวิ่งมั่งนะฮะจักรยานนำพวกหลังสุวรรณภูมินี่ก็ไปกันทีโอ้เป็นร้อยๆพันๆคน บางคนก็ไปจอยตามพวกคลับที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกรถยนต์ที่ตัวเองขับอยู่ต่างๆ บางคนก็ไม่ได้ไปอะไรพวกนี้เลยไปพัฒนาตัวเอง เช่นไปลงพวกคอร์ส SME ไปเรียนพวกการยิง ad Facebook เกี่ยวกับ Line บ้าง เกี่ยวกับ TikTok บ้างนะครับ เกี่ยวกับ Mindset อะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยตอนนี้ที่คุณมีอยู่ใน Google บางคนก็นะครับชอบดื่มใช่ไหมไปเรียน Wine Tasting บ้างนะครับ ไปบาริสต้าชงกาแฟบ้างอะไรบ้าง กิจกรรมเหล่านี้มีเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยไปโซเชียลและไปพบปะกัน การที่คุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วรอคนเดินเข้ามาเคาะประตูหา แล้วคนคนนั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแบบ 100% และเป็นคนดีแล้วก็ดีทุกอย่างเนี่ยโอกาสยากยิ่งกว่าถูกหวย เราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับ อย่างแรกไม่ใช่คิดว่ากูจะออกไปหาผู้ชายให้ได้วันนี้จะออกไปหาผัวให้ได้ ไม่ใช่ คุณออกไปทำกิจกรรมอะไรที่พัฒนาตัวเอง และเป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบซะนะครับ อย่างที่ผมเล่ามาให้ฟังไม่จำเป็นต้องทำอันเดียว ชอบถ่ายภาพก็ไปออกกำลังคุณอาจจะไปโยคะไป jazz dance ก็ได้ ผมยังเคยไปเรียนบาชาต้ามาเลยนะฮะก็ได้เพื่อนอะไรมาเต็มไปหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นคลับหรือผับกินเหล้ากินยาอย่างเดียว มันมีกิจกรรมกลางวันอีกเยอะแยะมากมายถ้าคุณตั้งใจจะ search หาแล้วสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้คุณไปเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเอาเพื่อนใหม่คนนี้มาทำผัว คุณบางทีคุณอาจจะไม่เจอผู้ชายที่ถูกใจในคลาสนั้นก็ได้ แต่คุณจะได้เพื่อน เพื่อนเหล่านี้ถ้าคุณได้มาสัก10คนอาจจะเป็นเพศเดียวกันสัก5คน เป็นตุ๊ดเป็นทอมเป็นอะไรอีกสัก 3-4 คน เป็นผู้ชายที่คุณไม่ถูกใจสัก2คน แต่คุณจะได้กลุ่มเพื่อนใหม่ ที่จริตเดียวกับคุณ เพราะเขาทราบว่าอ๋อ โสดเหรอ งั้นเดี๋ยวแนะนำเพื่อนให้ไหมพี่ไหมน้องไหมนะครับเท่ากับคุณมีเซลล์อยู่ในมือแล้วถูกไหมวิ่งหาคนเดียวมันก็ได้หมดแรงตัวเองคนเดียว แต่ถ้ามีคนอื่นช่วยหาอีกเป็น5คน10คนคุณก็โอกาสคูณ5คูณ10เท่า ถึงแม้จะไม่ได้อะไรวันนี้ แต่คุณได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้สังคมใหม่เกิดขึ้น เดินไปเรื่อยๆถนนชีวิตมันมีจังหวะของมัน ไม่ใช่ว่าอยากได้เดี๋ยวนี้จะได้เดี๋ยวนี้นะครับถึงเวลาเดี๋ยวมันจะเข้ามาเอง แต่ระหว่างนั้นคุณจะพอกพูนประสบการณ์แล้วก็เสริมไอ้ความรู้นะครับแล้วก็เสริม value คุณค่าตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสักวันหนึ่งคนที่เขาใช่คุณเดินไปเจอในบนถนนทางนี้ แน่นอนครับมันจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้ แต่อย่า นั่งรอนั่งรอไม่มีใครเดินเข้ามาจงเดินไปหานะครับบนถนนชีวิตของตัวเองในทางที่ตัวเองชอบในทางที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นและอะไรที่คุณเจอระหว่างสองข้างทางที่คุณเดินนั้นจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณเองครับ